ต่อเรื่องเราต่อนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูหน่อยว่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูสมมติ เอางี้ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามนะอันนี้จะทำให้ดูเหมือนกับว่าเป็นแนวทางที่เหมือนกับว่าผมทำงานนะถ้าเกิดเรา ไปเห็นคงจะไม่ค่อยมีใครได้เห็นหรอกนอกจากว่า เรียนกันอยู่นะครับ ว่าการทำงานแบบนี้มันเป็น ทำแบบไหนทำแบบไหน คำนวณให้ดูเป็นคอนเทนต์มาไลฟ์กันสนุกมาแชทมาคุยกันนะครับคือหัวข้อวันนี้นะครับเป็น โรงจอดรถนะ มาดูกันก่อนว่า ไอ้เมทัลชีทเนี่ยนะครับ เมทัลชีทเดี๋ยวดื่มน้ำนิดนึง ก็ไม่ใช่เมทัลชีทโทษ กระเบื้องลอนคู่ มันจะหนักอยู่เท่าไหร่นะครับ ลายมือไม่ค่อยไม่สวยนะไม่สวยเลย น้ำหนักมันจะอยู่ประมาณ15 ถึง 20 กิโลกรัมต่อตารางเมตร นะครับ แล้วมีอะไรอีก น้ำหนักเอาไฟไหม live load ใส่ป่ะน้ำหนักจรใส่ไหมผมว่า ไม่ใส่แล้วกันนะผมไม่ใส่แล้วกันนะถ้าใส่เนี่ยมันจะ30นะครับเอาเดี๋ยวไม่ใส่เดี๋ยวเราเผื่อน้ำหนักไฟ พวกจะติดแขวนไฟแขวนนู่นแขวนนี่แขวนนั่นนะครับอย่างในรูปเนี่ย insulation หรือว่าฉนวนไม่มีนะแล้วก็ตัดไปเลย เดี๋ยวผมเผื่อไม่เผื่อแล้วกันไม่เผื่อน้ำหนักไฟแล้วกันในรูปไม่มีดูอีกทีสิไม่มีอะไรเลยนะครับ เอาเผื่อแปไปนิดนึง เผื่อแปไปนะครับแปเอา5โลนะครับ5กิโล5กิโลกรัมต่อตารางเมตรจริงๆมันก็นิดเดียวนะแต่เผื่อไปหน่อยนึงเดี๋ยวจะคิด อาจจะเป็นเสานะเสาหรือว่าจะเป็นไอ ตัวจันทันยาวๆให้ดูนะครับ เสาอุปกรณ์พร้อมป่าวะ เดี๋ยว ถ้าสมมติพอหาได้เดี๋ยวคิดให้ดูนะครับ น่าจะได้ ไอเล่มนี้ผมว่าจะมีอยู่โอเคมีเดี๋ยวนะคิดให้คร่าวๆให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูตัวนี้นะเดี๋ยวผมทำตัวนี้นะครับลบก่อนลบ สามารถทำได้วันนี้นะ เคาะหน้าจอหัวใจ2ที เคาะ2ทีหน้าจอนะ วันนี้ ขอกุหลาบสัก20ไม่ได้งอน <laughs> มาเดี๋ยวดูจันทันตัวนี้ก่อนนะครับเอาแปก่อนนะแปได้นะแปวันนี้ทำแปได้นะครับเอา1นะครับแปนะครับ2นะครับจันทัน คือตัวนี้ จันทัน แปคือตัวนี้ นะฮะ ลบ เสตัวนี้คานหน้านี่นะครับ คานหน้าคานหลังเนี่ยเสนี่นะครับ เสาได้ไหม แม่งเยอะว่ะ4ตัวนี้ โอ้ยไม่ใช่นี่3นะครับ4นะครับ เคาะแล้วขอบคุณมากครับ ดูแปรก่อนนะตัวนี้นะครับเห็นอะไรเดี๋ยวผมขอก๊อปรูปมา วางตรงนี้มันจะได้ เราจะได้เอาไปใช้อีกนะครับก็มาใช้ข้างล่าง นี่นะ ย่อมานิดนึง โอ้ย เอาแปก่อนเอาเขียนแปไว้ก่อนแปอยู่นี่แปอยู่นี่นะครับ ดูแปนะ ความยาวมันเนี่ย5เมตร6เมตร50นะครับงั้นตัวนี้มี1กี่ช่อง1 2 3 4 5 6 7นะ7ช่อง7ช่องก็ห่างประมาณ ไม่ถึงเมตรนะครับเมทัลชีทเฮ้ยกระเบื้องลอนคู่ กระเบื้องลอนคู่แปห่างขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อ ผมว่ากระเบื้องลอนคู่ มันน่าจะสัก60นะโอ้ยมันยาวขนาดเมทัลชีทได้เลยเหรอเดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ ระยะห่าง แป กระเบื้องลอนคู่ ความยาวแผ่น เมตรอ๋อเมตร20โอเค แปห่างได้เมตรหนึ่งโอเคนะครับ แต่ slope เนี่ยความลาดเอียงของมันเนี่ยผมว่าโอ้โห ขอบคุณมากครับโอ้ยกุหลาบ20ดวงมาเลย ขอบคุณมากขอบคุณมากคุณธีรพงศ์นะครับโอ้โหขอบคุณมากครับ20ดวงมาเลยทีเดียว ขอบคุณมากขอบคุณมากนะ อุ้ย ตื่นเต้นเลย 16.5 หาร1 2 3 4 5 6 7ก็ห่างประมาณ90เซนนะครับงั้น ผมคิดที่ มัน92 93ผมคิด93แล้วกันนะเอาดูก่อนนะครับว่าแปเนี่ย ถ้ามันขนาดนี้นะเอาไม่ใส่แค่นี้นะเอาดู load ก่อนดู load ก่อนดูน้ำหนักมัน ผมใส่แค่นี้นะครับ มีอยู่เท่านี้นะ งั้น น้ำหนักแป น้ำหนักลงแปเนี่ยนะครับ คือตอนนี้งั้นผมใช้เท่านี้นะเอา15บวก5นะครับเท่ากับ20นะ กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับงั้นน้ำหนักลงแปคือ20คูณ 0.9 0.93 แล้วกัน0.93 นะครับ 18.6 กิโลกรัมต่อเมตรนะครับงั้น free body diagram มันจะเป็นอย่างนี้ แป เป็น simple span ง่ายๆนะครับ มันยาวเท่าไหร่เอามันพาด3ช่วงเลยเว้ยเฮ้ยเพราะว่าจันทันมันมี3ช่วงนะครับ งั้นตรงนี้คือ4เมตรตรงนี้คือ2นี่คือ2นะงั้น load ที่มันลงแปคือ 18.6 กิโลกรัมต่อเมตรนะครับ เห็นนะไม่งงนะไม่งงนะ <laughs> ไม่งงนะไอ้ตรงนี้คือจันทันที่มันพาดอยู่3ตัวเนี่ยนะฮะเนี่ยนะ จันทันคือมันมีจันทันอยู่3ตัวที่มารับแปนะครับอันนั้นคือ free body diagram มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ คิด ง่ายๆสำหรับโมเมนต์นะ ถ้า3ช่วงเนี่ยไปเข้า โปรแกรมหา ง่ายๆเช่น SUT นะครับก็ได้นะ SUT หรือว่าสมมุติใครน้องๆเนี่ย WinBeam WinBeam นี่ก็เก่ามากนะครับ SUT ก็ได้ SUT ก็ของสุรนารีนะครับเขาให้โหลดฟรีนะเป็นหาพวกทำ เป็น frame ได้เป็นโครงถักได้คือเราสามารถขึ้นรูปเองได้นะครับ WinBeam มันก็ทำ beam อย่างเดียวเลยทำ beam อย่างเดียวแต่ SUT เนี่ยสามารถที่จะขึ้นเป็นรูป frame ได้ขึ้นเป็นตั้งเป็นนอนได้นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นโครงสร้างอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย SUT ขึ้นได้อย่างเงี้ย เป็นตึกง่ายๆได้นะ อ่ะถ้าอย่างนี้หรือว่าใช้สัมประสิทธิ์1ต่อ 10 1ต่อ 11อะไรอย่างนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็1ต่อผมจำไม่ได้แล้วแต่อย่างเงี้ย ครูบาอาจารย์บอกว่าถ้า3ช่วง2ช่วงเงี้ยมันจะมี1ต่อ1ต่อตรงเนี้ยประมาณตรงเนี้ยมันจะ1ต่อ 11นะครับแล้วมันเฉลี่ยซ้ายขวาเนี่ยผมจำไม่ได้ตรงซ้ายกับตรงขวาเนี่ยรูปโมเมนต์เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมก๊อปมานี้นิดนึง ทำซ้ำมาตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเลื่อนมาตรงนี้นิดนึง เราได้ลบมัน ลบตรงนี้นะครับ ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆเขาจะบอกว่า ถ้าโค้งอย่างนี้นะ เราสามารถ simplify มันได้เป็น ตรงนี้ตรงกลางนะครับตรงนี้ตรงปลายนะครับงั้นโมเมนต์มันจะขึ้นอย่างนี้นะฮะ ตรงนี้มันจะ peak นะฮะตรงนี้มันจะ peak มันจะเป็นค่า max ที่ประมาณตรงแถวๆนี้แถวๆนี้ไอ้ตรงนี้มันจะน้อยตรงนี้มันจะน้อยลงตรงนี้น้อยกว่า นะ นี่ตัวนี้น้อยกว่า นะครับ ค่ามันเนี่ยเอาคร่าวๆนะถ้ามันมี support 2ฝั่ง โมเมนต์มันจะอย่างนี้แต่พอมันมาเบรกตรงกลางเนี่ยมันจะขึ้นไปอย่างนี้ ตรงนี้กับตรงนี้บวกกันมันจะได้ตรงนี้ ประมาณ นะครับมันจะประมาณ เพราะมันถูกเบรกไปเนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะ peak ขึ้นไปแต่พอเอาไอ้ตรงนี้กับเอายอดเอาที่ก้นมันตรงนี้นะครับกับตรงนี้ปลายๆเนี่ยมันจะมาพอมาบวกกันเนี่ยมันจะประมาณแถวๆนี้ พอมารวมกันเนี่ยมันจะได้แถวๆนี้มันจะได้ตรงเหมือนกับ เอามันเดี๋ยวผิดเอาใหม่ไม่เอาผมว่าข้ามๆไปเถอะ <laughs> แต่มันจะ เท่าที่ทำงานมามันจะ สามารถสังเกตได้อย่างนั้นนะครับโอเคไปต่อ ถ้าค่าโมเมนต์ตรงนี้มันเท่าไหร่นะครับผมอ่ะส่วนมากถ้าผมตีคร่าวๆนะเวลาดีดคร่าวๆแล้วประมาณมันเนี่ยผมจะใช้ WL กำลัง2ส่วน9นะครับตัวนี้ค่าแปรมันเท่าไหร่ W คือ load ที่มันลงว่า 18.6 นะครับ คูณ L คือช่วงนี้ช่วงของมันเนี่ยช่วงมันแต่ละช่วงเนี่ยนะครับจะมากจะน้อยแล้วแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เท่ากันส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ตัวมากเพื่อ ไปทาง conservative ไปทางของใหญ่เพื่อเป็นการประมาณนะครับ งั้นตัวนี้มันเท่ากันผมใช้2ส่วน9